สวัสดีครับ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกับวันฝนตกนะคะ ทุกคนค่ะฝนตกเบิดมือเลยมือนี่โอ้ my god ก็จะตกอ่ากรุงเทพก็ตกเยอะมากเลยนะเบลเห็นเพื่อนเบลบอกกรุงเทพตกทุกวันเลย แล้วก็ที่บ้านเบลก็จะมีแบบตกบ้างแดดบ้างอะไรวันนี้ก็คือตกแบบมันปล่อยๆมาแต่ตกทั้งวันไม่หยุดเลยนะคะ วันนี้เบลก็อาจจะมาเก็บผักทุกคนค่ะหญ้าก็รกมากๆเลยพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะได้ถอนหญ้าแล้วก็เก็บข้าวโพดเพราะว่าข้าวโพดของเราก็โอเคแล้วเริ่มจะได้เก็บผลิตผลแล้วปลูกไปประมาณเต็มแปลงนะคะได้มาประมาณสามต้นนี่แหละต้นหนึ่งอ่ะมันมีสองฝักใหญ่มากเลยนะทุกคนมันแก่แล้วเบลบีบดูแล้วมันแห้งมันมันแก่แล้วอะเบลก็เลยว่าเดี๋ยวจะรอรื้อต้นข้าวโพดของเราก่อนแล้วค่อยจะเอาหญ้าออกนะทุกคนเนี่ยถ้าปล่อยหญ้าทิ้งไว้แบบนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะแปลงผักอันสวยงามของเราถ้าไม่ดูแลรักษาก็จะประมาณนี้เลยทุกคนอะไรก็แล้วแต่จิตใจคนก็เหมือนกันถ้าทิ้งขว้างไปไม่ดูแลรักษาก็วันที่จะอยากได้กลับมามันเกิดขึ้นมาบ่ได้เด้บัดที่นี่มันก็ต้องอ่าดูแลให้ดีไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่จะเป็นแปลงผักร่างกายจิตใจหัวจอกหัวใจก็ว่ากันไปเนาะมันก็ต้องดูแลให้ดีถ้าดูแลไม่ดีไปแล้วบ่กลับขึ้นมาเด้มันบ่อืมมาคารมคมคายนะวันนี้ <laughs> นะจ๊ะไม่อยากให้ทุกคนเครียดเนาะเบลเองก็ทำงานทุกๆวันนะคะทุกคนกะส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ตื่นเช้ามากะหั่นหมูหั่นหยังเพราะว่าได้หมูมาสิบโลก็หั่นหมูหั่นอะไรไว้นะคะอยู่ในบ้านวันนี้ไม่ได้ไปส่งของแล้วก็จะทอดกล้วยด้วยทุกคนทอดกล้วยน้ำแล้วก็ฉาบกล้วยด้วยนะคะถ้าเป็นกล้วยทอดของเบลอ่ะก็จะมีทั้งธรรมดาแล้วก็หวานนะทุกคนหวานเบลก็จะใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวก็จะมีเนยด้วยนะคะทุกคนก็จะฉาบให้แล้วก็จะมีแคบหมูนะคะที่ยังส่งอยู่นะตอนนี้มะขามหวานกวนก็ส่งด้วยนะคะหิวเข่าแล้วด้วยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วนะคะเด็กๆก็จะกลับมาแล้วเบลปลูกผักไว้อีกแปลงหนึ่งอ่ะเบลปลูกไว้เป็นพันเนาะก็เก็บกินไปในระดับหนึ่งแต่แปลงเนี้ยปลูกด้วยมือที่เอาต้นกล้านะมาปลูกอ่าลำต้นค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นพิเศษทุกคนค่ะแปลงนี้ก็จะเป็นผักกาดดอกที่มันมีดอกสีเหลืองๆอยู่ข้างบนน่ะอันเนี้ยก้านเขาใหญ่ๆนะเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกหรือว่าทำซุกี้ก็อร่อยทุกคนค่ะก้านบอกไง เลย ยิ่งโดนฝนนะ ยิ่งแบบว่าก้านใหญ่มากๆเลยดูดิ มันแบบปุ๊ปะปุ๊ปะเวลาที่เราเด็ดอ่ะมันแบบปะปะปะอย่างนี้เลยนะ เสียงเขาเนี่ย มันดูแบบน่าอีสมากทุกคนค่ะ เป็นตาอีดคือคนปลูกเลยคนปลูกก็เป็นตาอีดเป็นตาอีดอีดเบิร์ดปีจนว่าน้ำหนักขึ้น <laughs> นะจ๊ะเฮาก็จะกินซุกี้ยากี้ไปก่อน เพราะว่าอ่าเราคุมน้ำหนักมันจะได้บออันวุ่นวื้อมากมายนะเบลเอาอกไก่ออกมาละลายน้ำแข็งไว้เรียบร้อยนะคะ ขนาดว่ากางมุ้งให้แบบนี้ก็ยังสู้หอยทากไม่ได้ทุกคนค่ะนั่งกับปีนป้ายเข้าไปได้อยู่ดี แต่ก็อ่ะออร์แกนิกออร์แกใจเนาะทุกคนเฮากะเห็นตรงไหนที่มันแบบว่ามีหอยทากเราก็หยิบออกแค่นั้นเองนะคะเบลก็จะกางมุ้งให้เขาเหมือนเดิมทุกคนค่ะหน้าหนาวกำลังมาแล้วหน้าฝนกำลังอ่ะกำลังผ่านไปทุกคนอีกสี่เดือนสุดท้ายก็จะครบปีใหม่แล้วถ้าปีใหม่อืม เวลาช่างเดินเร็วจริงๆ เขาถึงบอกไงทุกคนเวลาไม่เคยรอใครเลย เวลาเดินเร็วมากๆเนาะเราเองก็ไปในทุกๆวันทุกคนขาทำไปทำมาอืม นะความฝันความหวังก็จะเป็นจริงในทุกทางเนาะอีกสักพักหนึ่งก็จะมีความฝันอีกอย่างหนึ่งที่เบลอะอยากจะทำมาตั้งนานแล้วมันก็จะสิ้นสุดลงสักทีแล้วก็ จะได้บ้านหลังนี้มาเป็นชื่อของตัวเองสักทีนะคะทุกคนค่ะขอให้มันเป็นสี่เดือนสุดท้ายที่ดีแล้วก็ไปข้างหน้าได้อย่างเติบโตทุกคนค่ะมาดูก้านผักของเราซะก่อนอืม my god ดูดิก้านใหญ่มากแต่ดอกยังไม่เท่าไหร่เบลเด็ดก้านมันมาแล้วนะคะพูนะงามแห้งทุกคนขาสวยสุดๆไปเลยอ่ะมีทั้งผักบวกผักบุ้งนะคะผักบุ้งเนี่ยสู้หญ้าไม่ไหวแต่ว่าก็ยังมีพอให้เก็บกินนะทุกคนเนี่ยกะละมังนึงเนี่ยเอาเบลเอาไปต้มได้ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละเอาไปกินสุกี้บรรยากาศฝนตกทุกคนค่ะอืมบรรยากาศก็ดีนะคะสุกี้ยากิฮ้อนๆนะกินกับน้ำจิ้มคีโตเลิศๆนะคะเราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดก่อนเด้น้ำบ้านเบลไหลแรงมากเพราะว่าฝนตกทุกวันทุกคนเปิดน้ำนี่น้ำพุ่งกระจายเลยน้ำไหลแรงมากๆล้างทำความสะอาดล้างเศษดินเศษอะไรออกให้มันสะอาดสะอ้านนะคะมันจะได้บออ่ามีเชื้อโรคนะทุกคนเนาะแต่ของเราก็ออร์แกนิกแต่ไม่ได้แบบว่าฉีดยาอะไรก็จะมีแค่ล้างดินออกเฉยๆแต่น้ำสองน้ำนะเพื่อเป็นกระใสในการรับประทานเป็นอรรถรสในการรับประทานนั่นเองช่วงวันพุธที่ผ่านมานะทุกคนตอนกลางคืนเบลก็ทำแคบหมูไว้กลางวันเราก็ทำกล้วยฉาบไว้ใช่ไหมทุกคนค่ะเห็ดกล้วยฉาบเพื่อสิแล้วก็เริ่มหิวข้าวเด็กๆก็จะกลับมาแล้วเบลหุงข้าวไว้อยู่เดี๋ยวกะว่าวันนี้จะทอดเอ่อชีสบอลให้ลูกๆนะคะส่วนใครที่ถามว่าเบลเปิดร้านไหมเบลเปิดได้ทุกคนค่ะเบลก็จะเปิดเหมือนเดิมถ้าวันไหน มันทันก็เปิดวันไหนมันบ่ทันเบลก็เปิดบ่ได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าทำแคบหมูก็ทำจนถึงตีสองตีสามอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมากับฝ้าวทอด แล้วก็เอาไปส่งนะคะพอไปซื้อมะขามด้วยอะไรด้วยนะคะเบลไม่ได้ทิ้งร้านทิ้งอะไรนะทุกคนก็ยังเปิดเหมือนเดิมนะคะเบลก็จะขายคือเก่าแต่ว่าเมนูมันก็จะเพิ่มเติมมาด้วยเบลก็จะลองทำเมนูใหม่ๆให้มันเหมาะกับหน้าหนาวด้วยนะคะแถวบ้านเบลก็กินอะไรล่ะก๋วยเตี๋ยวบ้างแล้วก็จะมีต้มเส้นตีนไก่บ้างนะคะเบลก็อยากเฮ็ดนะทุกคนค่ะคิดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนเนาะมันทำได้หมดนะคะช่วงเขาตัดอ้อยกันเนี่ยอืมคนซื้อกินอยู่แล้วแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะมันก็จะมีฝนตกแน่กับบ่ได้เปิดร้านแล้วก็มาเน้นออนไลน์ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันมากๆขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนแคบหมูของเบลด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะวันนี้ทำไปทำมาเด็กๆก็เลิกโรงเรียนแล้วนะคะกลับมาหอดกับยางสงหลงเสงเหลงจับมือกันมาทุกคนพี่อดินสงสัยหลับอยู่ในรถก็เลยเป็นสภาพนั้น
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็ทำแคบหมูจนถึงเกือบตีสองเกือบตีสามกว่าจะเสร็จกว่าจะอาบน้ำอาบอะไรเนาะแล้วก็ทาคงทาครีมก็จะได้เข้านอนทุกคนค่ะแต่ว่าหมูประมาณสิบโลไปทำทั้งหมดเลยทำไปทำมาอ่าดูนู่นดูนี่คุยกับเพื่อนไปด้วยนะทุกคนมันก็อ่ามีคนคุยไปด้วยมันก็เลยรู้สึกแบบว่าทำไปเพลินไปน่ะนะเบลก็เฮ็ดจนว่าแคบหมูอ่ะสิบโลนะทุกคนเบลทำทั้งหมดเลยพรุ่งนี้ก็จะทอดทั้งสิบโลนั่นแหละก็น่าจะได้หลายถุงอยู่นะคะตัดภาพมาที่ตอนเช้าเบลก็ส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยนะทุกคนค่ะเมื่อวานนี้ก็ว่าจะเอาข้าวโพดออกใช่ไหมพอเบลเอาข้าวโพดออกแล้วอ่ะได้ประมาณสี่ฝักนี่แหละทุกคนแล้วเบลก็จะเอาหญ้าออกด้วยหญ้านี่ก็คือหลายแห้งถ้าไม่เอาออกก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันดูรกแล้วมันดูแบบมันทัศนียภาพในบ้านมันก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะหน้าฝนก็ธรรมดามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนาะธรรมดาหน้าฝนบ้านใครก็เป็นเหมือนกันแต่เบลก็จะถ้ามีเวลาก็จะทำวันนี้ก็จะทอดแคบหมูไว้นะคะตอนตอนเช้าเนาะแล้วก็ก็จะมาทำอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยจะออกไปส่งของให้นะคะถ้าทันก็ทันถ้าไม่ทันก็คือวันถัดไปนะคะที่รอรับของก็รอรับได้เลยนะคะใครสนใจสั่งใหม่ก็ทักเข้ามาเรื่อยๆได้เลยนะคะเบลรันออเดอร์ให้ทุกออเดอร์แน่นอนนะคะพร้อมส่งพร้อมกันทุกอย่างไม่มีว่าอ่ะอันนั้นส่งไปก่อนอันนี้ส่งไปทีหลังนะคะส่งส่งพร้อมกันทุกอันเนาะทอดให้ใหม่ๆวันต่อวันเลยนะคะตั้งแต่เบลเปิดร้านขายของมาแล้วทุกคนเบลก็ลงน้ำแข็งไว้ทุกวันใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยคนขับรถส่งน้ำแข็งอ่ะเขาคงจะชินกับการพูดคุยกับเบลแล้วแหละแล้ววันเนี้ย เขาเห็นเราใส่เสื้อทำงานแบบนี้แหละ แล้วทีเนี้ยแกก็เลยถามว่าเบลจะไปไหนจะไปสวนไปอะไร เบลก็เลยบอกว่าเบลจะถอนหญ้าอยู่ที่นี่แหละ เขาก็เลยถามเบลว่าทำไมอ่ะถึงไม่ให้แฟนมาทำให้ทำไมไม่หาแฟนมาทำให้มันจะได้ไม่เหนื่อย แกบอกอย่างนี้ เบลก็เลยบอกว่าอืมคันมันหาง่ายขนาดนั้นมันก็ดีสิ มันมีหมดแหละแฟนแฟนเฟิร์นเฟิร์นน่ะ แต่ว่าเอาจริงคนที่ทำได้จริงๆขยันจริงๆก็จะมีแค่ตัวเรานี่แหละที่ถูกใจที่สุดนะ มันหายากทุกคนค่ะ จะมาถามเบลยังสี่เบลเริ่มสับสนแล้วเด้ <laughs> จะมาถามเบลแบบนี้ไม่ได้นะ เบลสับสนแล้วนะ เห็นว่าเบลอยู่คนเดียวเบลก็ชิลนะ เบลก็ไม่ได้แบบว่า อ่าวุ่นวือกับใครนะ จะมาถามแบบว่าอ่าเหงาหรือบ่เหงาทำไมไม่หาคนมาช่วยมันจะได้ไม่เหนื่อยนู่นนี่นั่นบ่ได้เด้เบลบอกเลยสิ่งที่เราทำอยู่นะตอนนี้ปัจจุบันน่ะค่อนข้างที่จะอ่ามีความสุขมากๆแล้วก็ไม่ค่อยแบบว่าเหนื่อยกับอะไรเลยนะคะ เหนื่อยกายเนี่ยมันมันพอทนได้นะมันทนได้ได้นอนพักมันก็หาย แต่เหนื่อยใจเนี่ยมันทรมานเลยทุกคนช่วงก่อนๆที่ว่าเบลเจอมรสุมนะโอ้ยกว่าเบลจะ move on ออกมาได้นะโอ้ยโคตรทรมานทุกคนไหนจะเสียเงินเสียทองไหนจะเสียเวลาไหนจะมานั่งกุมกระหมับอยู่มันจะมาไม้ไหนอีกโอ้ยมันมันหลายอย่างนะแล้วตอนนี้เพื่อนเบลหลายๆคนก็แบบว่าเออโทรมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยให้เราก็ให้กำลังใจกันเฉยๆว่าเออทำไมเราคนเรามันจะยืนไม่ได้ทำไมคนเรามันถึงจะไปต่อไม่ได้มันไม่มีใครที่จะไม่ไปต่อเพราะว่าบริบทชีวิตมันต่างกันคนเราต้องประสบพบเจอไม่เหมือนกันเธอเจอแบบนั้นฉันเจอแบบนี้มันแตกต่างกันออกไปส่วนใหญ่นะถ้าถามเบลอะเบลไม่อยากหาทุกคนค่ะถ้ามันจะมาก็ให้มันหมุดทะลุกำแพงออกมาโหลดนะ <laughs> ถ้ามันจะมาจริงๆนะแต่ถ้ามันไม่มาหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เรียกร้องนะทุกคนถามว่าเหนื่อยไหมเบลทำอย่างเงี้ยเบลก็เมื่อยคือกันเหนื่อยเบลก็กินยานอนอย่างเงี้ยมันก็ได้แต่ว่าถ้าเอามาแล้วมันลำบากใจเบลก็บ่อยากเฮ็ดเนาะทุกคนเห็นบ่มาถามเบลอย่างเงี้ยเบลก็เลย <laughs> ในหัวสมองเบลก็คิดแต่เรื่องนี้อย่างเดียวเบลอุตส่าห์ move on ออกได้แล้วนะ <laughs> พูดขึ้นคำไหนก็มีแต่บอกให้เราไปหาแฟนหาแฟนคนมาส่งน้ำแข็งทุกคนค่ะโอ้ยบอกให้ตะข่อยไปหาแฟนมีรักก็เหมือนมีทุกข์รักสิบทุกข์สิบไม่เคยได้ยินหรอ <laughs> มันเป็นแบบนี้แหละถ้ามีรักก็มีทุกข์อ๋อรักมากก็ยิ่งทุกข์มากอืมเราก็เริ่มที่จะไปบวชแล้วแหละเบลว่าน่าจะไม่ได้ทำสวนแล้วแหละปีหน้า <laughs> อีกสี่เดือนข้างหน้าก็คิดว่าน่าจะได้ไปเป็นบวชแล้วแหละไปโกนหัวบวชชีซะบ่ละหือมันก็โพดแต่ความรักความเลิกเนี่ย เนื้อคู่คงตุยไปแล้วละมั้งแบบว่ามันคงไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอก เพราะว่าเดินเราก็สามสิบสองแล้วเนาะมันก็นานแล้วอ่ะอืมคันรุดสามสิบอ่าสี่สิบไปเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะแบบว่าก็ต้องอยู่กับตัวเองแล้วนะก็ต้องเลือกหาความมั่นคงในชีวิตแล้วแหละอืมทางที่ดีทางสว่างของเราก็คือบวชนี่นะแบบว่าเบลคิดไว้ในใจอยู่ทุกคน <laughs> บวชดีกว่าวะลูกโตแล้วอะไรแล้วก็ไปอยู่ในวัดอย่างเงี้ยอืมให้ธรรมะเยียวยาจิตใจโอ้ยเบาป่านเครียดหลายเนาะ <laughs> เบิ่งกินแซ่บว่าสันมันเครียดอะไรก่อนอันนี้อรรถรสนะทุกคนถามว่าเบลอันนี้ไหมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกทุกคนก็แล้วแต่จะมีไม่มีเบลก็ไม่ได้คิดแล้วนะคะเพิ่นแกเขาเล่ามาเขาถามมาอย่างนั้นเบลก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆเขาก็ถามไปสละเขาถามแบบเหมือนหยอกเล่นนะเนาะแต่ว่าเราคิดจริง <laughs> เขาหยอกเราเล่นแต่ว่าเราคิดจริง <laughs> เราเป็นคนอย่างนี้แหละเป็นคนจริงจังกับทุกสิ่งไม่ว่าจะอะไรจะเข้ามานะคะเราทำเต็มที่แล้วก็จริงจังกับทุกอย่างนะเพราะตอนนี้ก็คือทำดีได้ก็ต้องทำดีให้ถูกคนถ้าทำดีแล้วไม่ถูกคนเราก็แค่ถอยออกมาแค่นั้นเองนะคะเริ่มต้นใหม่ไม่สายไม่มีคำว่าสายกับการเริ่มต้นใหม่ move on เป็นอะไร move on เป็นวงลี <laughs> จะวงกลมวงรีไม่รู้แต่ฉันตรงไปข้างหน้า go straight go straight นะจ๊ะเอ่อ on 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 the way นี่บ่ไปนะคะต้องไป go straight อย่างเดียว <laughs> มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะทุกคนขาหลายแห้งเนาะตั้งแต่แบบว่าไม่น่าลดน้ำหนักเลยน่าจะแบบว่าตัวเท่าเดิมนะน่าจะดีหรือว่าเราจะกลับไปกินข้าวอีกวะ <laughs> มีคนมาจีบหลายแห้งทุกคนค่ะมีคนมาถามมาคุยอยู่เยอะแยะมากมาย เบลไม่รู้ว่าเบลปฏิเสธจังไหนเบลก็ไม่รู้เบลจะพูดยังไงเหมือนกันมีคนมาจีบเบลเยอะมากๆนะอยู่ที่ไหนล่ะคนมาจีบอยู่ในความฝัน <laughs> อยู่ในความฝันเยอะทุกคนค่ะมาแบบว่าเป็นคนหล่อๆโอปป้าเกาหลีก็มีแบบมาถามจีบเบลในความฝันน่ะเยอะมากทุกคนแบบมามาแบบมาพร้อมกันก็มีโอ้ตายแล้วจะทำยังไงก่อนพอดีแบบว่าน้องอนาดิ้นปุอยากเข้าห้องน้ำเบลก็เลยตื่นขึ้นมาเออแล้วความฝันนั้นก็หายไปพอนอนหลับลงอีกทีก็ไม่ฝันเลยทุกคนนางเสียงนาฬิกาปลุกดังอ่าหกโมงสี่สิบห้าก็เลยตื่นความฝันนั้นผู้บ่าวเรียนหนีแล้วนั่นแหละตอบเขาช้าเกินในความฝันนะคิดว่าจะน่าจะได้ไปกับเขาก็ไม่เลยไม่ได้ไปด้วย <laughs> อุตส่าห์มีคนหล่อมามาถามจีบตั้งหลายคนในความฝันนะเราก็เลยไม่ได้ไปเลยนั่งเมาส์มอยไปเรื่อยนะทุกคนชีวิตประจำวันเบลก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายเยอะแยะมากมายถ้าไปตรงนู้นตรงนี้ทีก็อ่ะมันก็จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาให้เราคิดฉุกคิดอยู่ตลอดเวลานะตัวเบลเองไม่ค่อยได้แบบไปไหนมาไหนหรอกแต่ว่าก็จะมีคนมาถามอยู่เหมือนกัน ถามแล้วก็เวลาขับรถไปไหนก็จะมีคนมองมองเราแบบมองแบบตั้งแต่หัวจดเท้าอย่างเงี้ยก็มีนะมันมีเยอะมากๆแต่เบลก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกเขาอาจจะสงสัยเฉยๆว่าเออเราทำไมใส่กางเกงแบบนี้เราทำไมใส่เสื้อแบบนี้ทำไมเราต้องใส่แว่นตาทำไมเราต้องเอารถซาเล้งเป็นสีแดงอะไรเงี้ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมาย แต่เบลก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกเบลก็ขี่ไปเรื่อยๆเวลาที่แบบว่าเบลนั่งขี่รถไปอย่างเงี้ยเบลก็ร้องเพลงไปด้วยใส่ small talk ร้องเพลงไปนำกันสิมีความสุขของเบลไปนะเขาก็บางคนก็แบบว่าทำไมเบลถึงอยู่ได้ทำไมเบลถึงมีความสุขนะคะนั่นแหละเบลถึงบอกไงถ้า move on อย่า move on เป็นวงกลมต้อง move on เป็นอ่าเป็นเป็นทางไม่ใช่เป็นแท่งทุกคนค่ะเป็นทางตรงตรงไปเรื่อยๆเนาะหยุดพักอาจจะเจอแบบว่าสิ่งดีๆอ่าตรงพักรถเราก็หยุดพักก่อนเออพักสากรเติมกาแฟเขาร่างกายสะก่อนให้มันอ่าฉุกคิดว่าเออเราพักแล้วเราได้อะไรขึ้นมาค่อยเดินหน้าต่อก็ไม่เสียหายนะนี่แหละสิ่งที่เบลจะบอกถ้าได้ฟังอยู่ก็ก็น่าจะรู้ว่าเบลหมายถึงอะไรก็น่าจะรู้ว่าเบลพูดประมาณไหนนะสำหรับเบลเบลให้กำลังใจทุกๆคนนะคะก้าวผ่านจุดนี้ไปให้ได้ถ้ามันอยากจะกลับไปอยู่เหมือนเดิมหรือใครอยากจะไปอยู่ในจุดเดิมก็ไม่มีใครว่ากันนะคะสำหรับเบลเพื่อนอย่างเงี้ยก็เป็นเพื่อนกันเสมอนะคะทุกข์ใจมาหรือว่าอันนี้มาเราก็ปลอบใจกันในฐานะที่เราเป็นเพื่อนเนาะคนที่สั่งตัวเขาเองได้มากที่สุดก็จะเป็นตัวเขาเองนั่นแหละไม่มีใครสั่งเขาได้ทุกคนทำไปทำมาก็ย่าหมดแล้วนะคะมุมนี้แหละเบลก็ทำไปเรื่อยๆทุกคนค่ะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนี่ยเฮ็ดไปเฮ็ดมาเริ่มเที่ยงแล้วนะจ๊ะเบลก็ล้าวหญ้าออกเลยตรงแปลงบวบแปลงอ่าถั่วพูของเบลเบลก็เอาออกทั้งหมดเลยแล้วก็ปัดกวาดออกให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะได้ต้มข้าวโพดไว้ให้เด็กๆแล้วก็จะไปอาบน้ำเดี๋ยวจะไปทอดแคบหมูกันทุกคนค่ะทอดแคบหมูประมาณสิบโลมื้อนี้จะได้จะจะได้กี่ถุงนะคะเราก็ไปรอลุ้นกันชื่อพ่อบ่เนาะแล้วก็จะขับรถไปตลาดเดี๋ยวเบลจะไปสั่งหนังหมูมาไว้อีกนะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆออเดอร์มากๆทุกคนค่ะฝนตกบ่เนาะมื้อนี้เป็นแต่ไปส่งของบ่เนาะนะคะก่อนที่จะไปอาบน้ำอาบท่าตาก็เหลือบมาเห็นฝรั่งไส้แดงของเราเหลี่ยมมากมากอยู่ทุกคนอืมสักหน่อยนะไม่มีอะไรกิน <laughs> ขอหน่อยบ้านสวนที่เบลอยู่มีทุกอย่างให้เราเลือกสรรทุกคนค่ะมีหยังก็กินฤดูกาลไหนมีผลไม้อะไรก็ได้กินนะทุกคนอยากกินหยังกับปลูกอยากเฮ็ดหยังกับเฮ็ดเพราะชีวิตมันสั้นอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะถ้าคนเรามันอยู่ได้นานก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเหมือนกันเกิดมาใส่เวรใส่กรรมเหมือนเขาว่าจริงๆถ้าสิ่งไหนที่เราทำเราชอบเราก็เฮ็ดไปนะคะนี่แหละ สิ่งที่ฮีลใจเบลได้ดีมากที่สุดก็จะเป็นการที่อยู่ได้ได้อยู่บ้าน แล้วก็ไม่มีเสียงทะเลาะ แล้วก็ไม่ต้องมีเรื่องเครียด มีงานให้เฮ็ดได้มีเงินเลี้ยงลูกแค่นี้เบลก็สบายใจแล้ว ถึงจะนั่งอยู่คนเดียวเบลก็รู้สึกชิลนะนี่แหละเบลก็นั่งยุ่งเสียทุกคนค่ะ เก็บผลหมากรากไม้มากินบางทีก็นั่งอยู่ศาลาบางทีก็มานั่งตรงนี้นะศาลามันค่อนข้างร้อน ตรงนี้มันค่อนข้างเย็น เพราะว่าเราปัดกวาดเช็ดถูออกแล้วก็ถือว่า น่านั่งทุกคนค่ะบรรยากาศดีบ้านเบลเหมาะกับการที่แบบว่าอ่าปลูกผักเยอะๆมากๆเลยฝรั่งรอบนี้ไส้ไม่แดงทุกคนมันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็หรือว่ามันยังไม่โตพอที่จะต้องเก็บเบลก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันรู้สึกว่ามันแข็งมาก แล้วก็มันไม่ไส้ข้างในมันไม่แดง แล้วก็บ่บ่แซ่บคือจังตอนแรกๆช่วงแรกๆที่ปลูกนะใครที่รอฝรั่งอย่ารอเด้อบ่แซ่บอีหลีเบลซิมแล้ว มันไม่อร่อยเลยอะหรือเราต้องปล่อยให้มันแก่มากกว่านี้ มันถึงจะเก็บได้ แต่อันนี้เบลหิวให้เบลซิมเบิ่งก่อนเนาะ มันก็กินได้แต่ถามว่าเบลไปกินอะไรเบลก็กินได้หมด แต่ว่าถามว่าเอาถ้าเอาไปขายจริงๆอ่ะไม่อร่อยเลยบ่แซ่บเลยล่ะ เดี๋ยวกินฝรั่งเสร็จนะ ก็จะไปอาบน้ำอาบท่าบ้านตรงข้ามเบลเปิดเพลงว่ามันอยู่คอนเสิร์ตทุกคนคะไปดีดไปโดนตัวไหนมาก็ไม่รู้ เปิดเพลงตั้ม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 ยิ่งกว่าอยู่ในคอนเสิร์ตเบลก็นั่งเหลียวเบิ่งเขา นั่งมองนั่งมองคนแล้วก็นินทาเขาอยู่ในใจ <laughs> ทำไมเปิดเพลงเสียงดังจังเลยอะไรเงี้ย ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว เปิดเพลงเสียงดังขนาดนี้ เปิดยิ่งกว่าคอนเสิร์ตอีกนะจ๊ะ แต่เราก็ไม่ใส่ใจหรอกอยู่ไผอยู่มั่นกันแล้วไปเนาะ กินฝรั่งเสร็จแล้วเบลก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยใส่เอี้ยม ครบทีมแล้วเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนมาทอดแคบหมูนะคะ อันนี้เป็นหนังหมูที่เบลทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะ เราก็ตั้งน้ำมันให้มันร้อนๆไฟร้อนๆ แล้วก็น้ำมันฮ้อนๆนี่ใส่เข้าไปมันจะจวดจ้าดมากทุกคนค่ะ แล้วมันค่อนข้างที่จะฟูกรอบมากๆ รสกำลังดี ไม่เค็มนะ หลายๆคนที่สั่งไปแล้วก็กลับมาสั่งใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะแซ่บอีดีได้ทุกคนกินกับตำบักหุ่งกับแซ่บเบลส่งไปให้แม่เบลกินอยู่ แม่บอกว่าอร่อยมากอ่าถ้าจะทำน้ำพริกกากหมูก็น่าจะเลิศอยู่นะแม่บอกว่า แต่เอาตรงเบลทำน้ำพริกไม่ค่อยอร่อยทุกคนค่ะเดี๋ยวไปขอสูตรกับพี่เตยก่อน <laughs> พี่เตยเฮ็ดแซ่บทุกอย่างเดี๋ยวไปขอสูตรไม่เป็นไรทุกคน น้ำพริกก็แซ่บเนอะเอาแบบเนี้ยมาทำเป็นน้ำพริกกากหมูโรยกับข้าวเนอะมันก็เลิศอยู่เด้ทุกคนว่าไหมวันนี้เบลก็จะทอดแคบหมูยาวๆไปนะคะ เราก็จะแพ็คของไว้ด้วยนะคะ ถ้าทันเบลก็ได้ไปส่งให้ ถ้าไม่ทันเบลก็แพ็คไว้เยอะๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งของกันนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ